สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชม ช่องน้องสาวหล่าคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้องสาวหล่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมสวนข่าหลังบ้านเนาะพี่น้อง ว่ามันสิงามส่ำใด แล้วก็มาเบิ่งวิธีการปอกข่าที่น้องสาวหล่าสิปอกให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ คันพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง ปะเฮาไปเบิ่งสวนข่าค่ะ ว่ามันสิงามส่ำใด ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่สวนข่าหลังบ้านเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสไกลเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปท่งค่ะ น้องสาวหล่าก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนข่าเนาะค่ะ สวนข่าอยู่หลังบ้าน อาจสิได้ยินเสียงไก่ฮ้องนกฮ้องเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้องสาวหล่าถ่ายอยู่หลังบ้านนั่นเองเนาะ บ่ได้ไปไสไกลเนาะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนข่า มาเบิ่งข่างามๆ มาเบิ่งหน่อข่างามๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ น้องสาวหล่าสิพาไปเบิ่ง บุกป่าข่าเข้าไปพี่น้อง นี่ค่ะ สวนข่าหลังบ้าน พี่น้อง งามบ่ เบิ่งเลยค่ะ มื้อนี้น้องสาวหล่าบ่ได้ไปท่งค่ะ น้องสาวหล่าเลยพาพี่น้องมาเบิ่งสวนข่า มาเบิ่งหน่อข่า อันนี้พอก่นเอาแล้วเนาะพี่น้องนี่ ส่ำนี้ล่ะค่ะ หน่อมันสิอ่อนๆ งามๆ เนาะ ไปใส่ต้มไก่เนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ มันก็เกิดดีอยู่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ค่ะ อาจจะได้ยินเสียงแทรกเข้ามาเนาะพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวว่ากัน เพราะว่าอยู่สวนหลังบ้าน ข้างๆ ก็มี บ้านคนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงไก่ เสียงไก่ก็อาจจะแทรกเข้ามาในกล้องก็อย่าฟ้าวว่ากันค่ะพี่น้อง ทั้งเสียงรถเนาะ บ้านน้องสาวหล่าก็ติดกับถนน ถนนในหมู่บ้านนี่ล่ะ ก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อค่ะ ได้ยินเสียงรบกวนจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ่ายกันแบบสดๆ เลยพี่น้อง บ่แม่นมีแต่ข่าเด้พี่น้องพี้ ต้นกล้วยก็มี เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งกล้วยนะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ยายก็ปลูกไว้เนาะ พอได้อยู่ได้กิน เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง หน่อนี่ก็พอขุดเอาเลยเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ อันตรงนี้เพิ่งจะปลูกใหม่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็อาจจะบ่ทันได้งามส่ำหมู่เนาะ ทั้งตรงนี้ดินมันก็บ่ค่อยดีปานใด ดินมันแก่นเนาะค่ะ มันก็เลยสิบ่ค่อยเกิดดีปานใดค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง คันหม่องใดดินมันซุ่มๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งได้ค่ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ หน่อนี่กะใกล้สิพอขุดเอาแล้วเนาะ เบิ่งได้ค่ะ นี่ เฮาก็ปลูกไว้แบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง ปลูกไว้แล้ว คันฝนตกมา มันก็สิงามเนาะ คันช่วงแล้งมันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะนี่ ฝนบ่ตกมาใส่ มันก็สิบ่งามปานใด อันนี้ตัดใบมันออกเนาะพี่น้อง มันงามหลายมันก็ล้ม เฮาก็ตัดใบมันออกเนาะค่ะ นี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ ฝากนำแหน่ก็แล้วกันสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดกำลังเพิ่งจะเข้ามารับชมเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องสาวหล่าชาแนลนำแหน่ก็แล้วกันค่ะ เพื่อว่าสิเป็นกำลังใจให้น้องสาวหล่าเนาะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้มารับชม ตามภาษาชาวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นป่ากล้วยเนาะค่ะ ก็มีบ่หลายปานใด แต่ว่าก็พอมีพอได้อยู่ได้กิน เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งปลีกล้วยแหน่ค่ะ อันต้นนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดค่ะ นี่ คันเฮากินบ่หมดแล้ว เฮาก็สิเอาไปขายอยู่หน้าร้านเนาะ พอดีบ้านน้องสาวหล่าก็เปิดเป็นร้านค้านำค่ะ เพราะว่าอยู่ท่งก็ปลูกผัก ส่วนอยู่บ้านก็พอมีพื้นที่ค่ะ น้องสาวหล่าก็เลยมา ปลูกข่าไว้นี่ล่ะ ปลูกข่าปลูกกล้วยไว้ ยามนั้นกะมาขุด แล้วกะมาเก็บไปขาย คันกินบ่หมด แบ่งพี่แบ่งน้อง บ่หมดกะเอาไปขาย เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่มันถูกฝนค่ะ มันก็เลยหน่องามๆ ใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ หน่ออวบๆ เนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ ต้นจั่งหนึ่งมันกะแก่แล้ว มันก็เลยเป็นต้นน้อยๆ บ่ค่อยงามปานใดค่ะ ค่ะ เนื้อที่ในการปลูกกะบ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่อยู่หลังบ้านเนาะ มันพอมีกะปลูกไว้ ดีกว่าสิปล่อยพื้นที่ถิ่มไว้ซื่อๆ เนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ชมไปเรื่อยๆ เบิ่งเนาะพี่น้อง หน่องามๆ กอใหญ่ๆ เบิ่งแหน่พี่น้อง ส่วนมากคันขุดข่านี่ ยายเฒ่าเนาะค่ะ สิเป็นคนขุด น้องสาวหล่าบ่ได้มาขุดดอก เพราะว่ายายลาวสิเป็นคนขุด ยายลาวขุดเป็นเนาะค่ะ ว่าถ้าขุดบ่เป็นนี่ ก็สิไปสับต้นที่มันเป็นต้นใหญ่มัน ก็อาจจะเฮ็ดให้มันตายเนาะพี่น้อง ยายก็เลยบอกว่า เดี๋ยวยายสิเป็นคนมาก่นมาขุดมันเองเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามบ่ค่ะ เป็นตาเอาไปใส่ต้มไก่ดีคือหยังนี่พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวต่อไปน้องสาวหล่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธีการปาดหน่อข่าเนาะ เพราะว่ายายได้ก่นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยายเฒ่าเพิ่นก่นไว้เนาะ บัดนี้น้องสาวหล่าก็สิไปทำความสะอาดมัน ไปปาดมันเนาะ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งการขุดข่าเนาะค่ะ มื้อนี้น้องสาวหล่าพามาเบิ่งการขุดข่าเนาะ หัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายเฒ่าเด้อค่ะ มาขุดข่า เบิ่งแหน่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งกันใกล้ๆ เลยเด้อค่ะ เฮาก็สิค่อยๆ ขุดทีละหัวเนาะค่ะ เลือกเอาหัวที่มันอ่อนๆ เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เฮาก็สิดึงมันเบิ่งค่ะ ค่อยๆ เพราะว่าถ้าสับแฮงเกินไปมันอาจจะไปถืกหัวอื่นเนาะพี่น้อง ขอบคุณ พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ หน่อนี่หน่อใหญ่ใหญ่ค่ะ ใหญ่แล้วก็อ่อนๆเด้อค่ะ ไหนยายเยอะโชว์เบิ่งกันนะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง หัวใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ อีกหัวหนึ่ง ยายเฒ่ากำลังคนให้เบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง อันนี้อยู่ในป่าข่าเด้อค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านน้องสาวหล่านี่ล่ะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาก่นข่า มื้อนี้บ่ได้ไปท่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องสาวหล่าก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องเข้าสวนข่ามาเบิ่งหน่อข่าเนาะค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยตกปานใดค่ะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้น้ำเนาะ เทน้ำลงมาใส่มันหดมันไว้ค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หน่อใหญ่ๆ หน่องามๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ก่นมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิไปปาดฮากมันออกเนาะพี่น้อง ทำความสะอาดออก ให้มันขาวๆ ให้มันเป็นเอาไปกินเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เมื่อกี้หม่นป่าข่าเข้าไป บัดนี้ออกมานอกป่าข่าแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือต้นที่มันแก่แล้วมันกะตายลงแล้วมันกะป่งมาใหม่เนาะ เบิ่งพี่น้องพี้ หน่อที่มันกำลังป่งมามันกะสิมีอยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือขุดมาได้แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปน้องสาวหล่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปปาดหัวข่า แล้วก็มัดเป็นมัดเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มีลูกค้ามาสั่งข่ายายเฒ่าไว้เนาะ ก็เลยมาเก็บข่าให้ยายเฒ่า แล้วก็ได้โอกาสในการถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามช่องน้องสาวหล่าเบิ่งนำแหน่ในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิไปปาดฮากมันออก ไปทำความสะอาดออกให้มันงามๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นจั่งใดตามน้องสาวหล่ามาเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือข่าที่เฮาขุดมาได้จากสวนข่าเนาะค่ะ ที่ยายขุดไว้ให้แล้วเนาะ พอเฮาได้แบบนี้แล้วพี่น้อง เฮาก็จะเอาข่านี่ลงไปแช่น้ำไว้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เฮาเอาแช่ไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ แช่ไว้ให้ดินให้หยังมันออกซะก่อนเนาะค่ะ หลังจากนั้น พอเฮาปาดเสร็จ เฮาก็สิเอาลงกะละมังนี่เนาะค่ะพี่น้อง กะละมังนี่ ให้หน่อข่ามันขาวเนาะค่ะ บัดทีนี้น้องสาวหล่าสิมาบอกเคล็ดลับว่า เฮ็ดจั่งใดข่ามันจั่งสิขาว มันจั่งสิเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ แล้วก็มันจะบ่ดำเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาปาดแล้วเนาะ มันสิเฮ็ดให้หัวข่าเนี่ยพี่น้องนี่ มันดำไหมค่ะ เฮาสิมาเอาฮากตรงนี้ออกเด้อค่ะ เฮาสิเก็บออกที่มันเป็นกาบดำๆนี่ เฮาจะเอาออกไหมค่ะ เพราะฉะนั้น เฮาก็เคล็ดลับของน้องสาวหล่าเนาะ นี่ ผู้ใดที่เบิ่งช่วงนี้อยู่เนาะ มีข่า แล้วมีสวนข่า อยากจะเฮ็ดให้ข่ามันขาวๆ ให้มันงามอยู่ตลอดเวลานี่พี่น้องนี่ บักนาวเนาะค่ะ บักนาวก็บ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง เอามาจากสวนอยู่ท่งน่ะพี่น้องนี่ บีบลงไปเลยค่ะ บีบน้ำบักนาวลงไปเด้อค่ะ บีบลงไปจัก <coughs> สองหน่วยเนาะค่ะ ฮ้อนพี่น้อง ว่าหั้นเฮาก็ออกมาจากป่าข่า จากสวนข่าเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน มื้อนี้แดดก็เริ่มออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ บักนาวบ่อึดพี่น้อง ใส่มันลงไปเลยค่ะ สองหน่วย นี่ค่ะ คนจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นอุปกรณ์ของเรานี่ค่ะ มีดน้อยๆค่ะ มีดน้อยๆคมๆค่ะ เฮาก็จะมาเอาตรงนี่ค่ะ ตรงฮากมันนี่ออกพี่น้องเบิ่ง ขุดมันออกมาได้แล้วก็นี่ล่ะค่ะ นั่งปาดอยู่ใกล้ๆสวนนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เอาออกหมดเลยเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ เป็นไงค่ะ ขาวบ่ ปลายมันมันสั้นอยู่เนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องตัดก็ได้ค่ะ เบิ่งได้ค่ะ หน่ออวบๆค่ะ เอาไปแกงใส่ไก่ ไปต้มข่าไก่ก็ได้พี่น้อง ไปนึ่งไปลวกกินกับบองปลาแดกก็ได้เนาะพี่น้องนี่ อาหารพื้นบ้านของเฮาเนาะนี่ เบิ่งน้องสาวหล่าปาดหัวข่าไปนำเนาะพี่น้อง ฟังเสียงไก่ ฟังเสียงนกไปนำกันแล้วกันค่ะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ อยู่กันแบบบ้านๆ เนาะ โดยเฉพาะช่วงนี้ โอ้ย โรคภัยก็หลาย ออกไปไสก็บ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะนี่ พอเฮาเฮ็ดแล้ว เป็นจั่งใดค่ะ แซ่บเป็นตากินบ่ นี่ค่ะ เฮากะปาดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮากะอย่าเอา เบิ่งนะพี่น้อง อย่าเอาออกหลายปานใด เพราะว่ามันอ่อนอยู่เนาะค่ะ เอาออกแต่สีดำๆ เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็แช่ไว้นี่ แช่น้ำที่เฮาเตรียมไว้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ ระวังมีดมันบาดมือเด้อค่ะพี่น้อง เวลาปาดข่านี่คือเฮาต้องมีสติเด้อค่ะ ห้ามใจลอยเนาะค่ะ เดี๋ยวมีดมันสิบาดมือเนี่ยค่ะ มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นมาสั่งไว้สองมัดค่ะ ลูกค้าในบ้านนี่ล่ะ ค่ะ เบิ่งเลยค่ะ ขาวบ่ อันนี้มันยาวเนาะค่ะ ก็ตัดใบมันออกจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข่านี่มันสิก่นได้เรื่อยๆ เด้พี่น้อง คันเกิดว่ามันแล้งเนาะ ยายเฒ่าลาวก็สิเอาน้ำประปาอยู่บ้านนี่ล่ะ หดมัน ให้ประทังชีวิตมันไว้เนาะพี่น้อง ถ้ามันแล้ง แต่ว่าคันช่วงหน้าฝนนี่พี่น้องเอ้ย หัวข่านี่ทั้งอ่อนทั้งงามทั้งออกหลายพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ปลูกหลายจนว่าเป็นธุรกิจส่งออกปานนั้นเนาะพี่น้อง ก็คือว่าคันมีลูกค้ามาสั่งเฮาก็จั่งก่น หรือว่าบางครั้งยายก็สิก่นไปไว้อยู่หน้าร้านนี่ มื้อละห้ามัดหกมัดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นขายมื้อต่อมื้อแหมค่ะ เฮาสิบ่ก่นไว้ แล้วก็เอามาสะสมไว้เนาะแหม เพราะว่ามื้อหนึ่งก็ก่นได้ห้ามัด ขายหมดแล้วก็หมดแหมค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งแหน่ค่ะ มื้อรุ่นมาเฮาก็นี่ แช่แล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันสิบ่ดำ มื้อต่อมาเฮาก็จั่งมาขุดใหม่ไหมค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เฮ็ดออกแกะออกดีๆ เนาะ นี่ค่ะ คันผู้ใดกำลังเข้ามาเบิ่งอยู่ในช่วงนี้ก็ฝากช่องน้องสาวหล่าไว้นำแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นำแหน่เป็นกำลังใจค่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวน้องสาวหล่าก็สิพามาเบิ่งชีวิตบ้านๆ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้อง หลายผู้หลายคนเพิ่นก็อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ น้องสาวหล่าก็อยากสินำเสนอชีวิตบ้านๆ ให้เพิ่นได้เบิ่งเนาะ ห่าลางเทื่อเพิ่นไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยล้าเนาะ พอเปิดโทรศัพท์เข้ามาเบิ่งเห็นช่องน้องสาวหล่า เห็นชีวิตบ้านๆ เนาะ ห่าเทื่อเพิ่นได้เซาคิดฮอดบ้านเนาะ นี่ จั่งใดกะฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะ ให้ผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนำแหน่ก็แล้วกันค่ะ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะพี่น้อง ชีวิตคนเฮาเนาะค่ะ เกิดมาก็ต้องดิ้นรนค่ะ เกิดมาก็ต้องหาต้องสร้างเนาะ มีปากมีท้อง มีคนที่อยู่ข้างหลัง ให้เฮาได้ดูแลเนาะค่ะ อุ้ย พี่น้อง หัวนี่ใหญ่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็สิให้ชมน้องสาวหล่าปาดข่าไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง บ่หลายค่ะ หัวละบาทเนาะพี่น้องนี่ หัวละบาท ถ้าสองมัดก็สิประมาณ 10 หัว 10 หัว 12 หัวนี่แหละพี่น้อง 10 บาทเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือที่ปาดแล้วเนาะพี่น้องนี่ เบิ่งค่ะ ลางเทื่อก็สิเห็นน้องสาวหล่าพาไปเบิ่งท่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าข้าวก็บ่ค่อยงามพี่น้องปีนี้ นี่ค่ะ ข่ามันอ่อนอยู่เนาะค่ะ เฮากะเอาออกนิดเดียวก็พอค่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อค่ะนี่ เป็นกำลังแรงใจให้น้องสาวหล่าปาดข่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องสาวหล่าไปเอามาอีกก่อนเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งการปาดใกล้ๆ เนาะพี่น้อง อันนี้มันติด มันติดหัวแก่มาพร้อมค่ะนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ใส่ได้คือเก่าเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยากเอาไปต้มกินค่ะ นี่ค่ะ ขาวงามบ่พี่น้อง เอามาแช่ไว้เนาะ มื้อนี้แช่ไว้แล้ว นี่ค่ะ เฮาก็จะเอาฮากมันออกเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งการปลูกข่าไป ฟังเสียงนก เสียงไก่ เสียงวัวเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้อาจจะเสียงบ่เงียบปานใด เพราะว่าอยู่ในบ้านเด้อค่ะนี่ สวนข่า สวนข่าอยู่หลังบ้านน้องสาวหล่านั่นเองเนาะพี่น้อง นี่เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งกันใกล้ๆ เลย ขาวๆ เนาะค่ะ เอาไปต้มกินก็ได้ เอาไปนึ่งกินกับบองปลาแดกยังแซ่บเด้พี่น้อง นี่ เอาไปลวกกินเนาะค่ะ ลวกแล้วก็ตำบักม่วงแหมพี่น้อง น้องสาวหล่ามักกินแบบนี้ล่ะ แซ่บๆ เด้พี่น้อง ตำบักม่วงเนาะ แล้วก็เอาผัก เอาข่ามาต้ม แล้วก็เอาไปกินกับค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ เบิ่งได้ค่ะ นี่ค่ะ อันสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปไปเบิ่งวิธีการน้องสาวหล่ามัดเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปาดแล้วเด้อค่ะนี่ อันนี้กะปาดแล้วเนาะค่ะ น้องสาวหล่าปาดแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง ขาวงามบ่ บัดนี้น้องสาวหล่าก็สิมามัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็เอายางนี่ล่ะ มัดเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็ตัดให้มันส่ำกันเนาะ นี่ค่ะ 11 หัว 10 บาทค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไทบ้านเพิ่นมาสั่งไว้สองมัดเนาะค่ะ นี่ งามๆ ค่ะ เฮาก็เอาแช่ไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่มัดที่สองค่ะ เบิ่งนะค่ะ เบิ่งนะค่ะ งามๆ เนาะพี่น้อง งามบ่ค่ะ มื้อนี้ได้สองมัด แต่ว่ายายเฒ่าเพิ่นก่นไว้อีกหลายอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีออเดอร์เร่งด่วนมา น้องสาวหล่าก็เลยมาปาดให้ยายเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องสาวหล่าก็สิขอตัวเอาข่าไปส่งเพิ่นก่อนเด้อ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนข่าหลังบ้านเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้องสาวหล่าชาแนลนำแน่ก็แล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องสาวหล่านำแน่เด้อ เดี๋ยวครั้งต่อไปน้องสาวหล่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมสวนข่าคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ไปไสดอกพี่น้อง คันบ่มาป่าข่ากะสิพาไปป่าข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ คันบ่ไปป่าข้าวกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเข้าสวนหญ้าตัดหญ้า นี่ล่ะค่ะ คือวิถีชีวิตของน้องสาวหล่า แล้วกะอยากให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่อยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด ที่มีไฮ่มีนา มีชีวิตแบบบ้านๆ คือจั่งน้องสาวหล่านี่ ได้คิดฮอดคิดถึงเนาะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สู่ผู้สู่คนที่กำลังทำงานอยู่ในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำๆ รวยๆ เงินทองค่ะ สำหรับมื้อนี้น้องสาวหล่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ